สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox กับ map Grow a Garden กันอีกครั้งนะครับผม ซึ่งในครั้งนี้นะครับ ดูเหมือนว่าอีเวนต์พ่อครัวหนูจะไปแล้วนะครับ เอ้าฉันต้องการหาพืชที่เป็นดอกไม้เนี่ย ดูเหมือนว่าเราต้อง ให้ต้นถั่วโตนะครับ เอ๊ะฉันต้องทำยังไง ว่าแต่นายเป็นใครล่ะ มันไม่มีถามตัวเขานะครับ ว่าเขาเป็นใครแต่ว่า เกิดอะไรขึ้นกับเจ้านี่เหรอ มันคือถั่ว อะไรวิเศษนี่แหละครับ ฉันให้อาหารพืชพวกเราสามารถทำอะไรสักอย่าง แล้วก็สามารถให้ของรางวัลกับเราได้นะครับ พวกเราจะให้สิ่งที่รางวัลที่พิเศษกับนายถ้ายิ่งของดีนะครับ อ๋อเราต้องเอาอะไรมาให้อาหารมาใช่ไหมงั้นลองดูนะครับ แต่ว่าไปอีเวนต์หิมะตกนี่มันใช่กล่องนี้ครับเราเปิดได้นี่นะเราเปิดกันเลยนะเราได้อะไร โอ้ไม่เราได้เค้กแต่ว่าอีเวนต์มันจบไปแล้ว อันนี้นะครับไข่พ่อครัวหมูเรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นอะไรกันเอ่ย ปึ๊บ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 แตกสิเฮ้ย ดิ้นอยู่ได้เว้ย ตบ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 นี่คือสัตว์เลี้ยงใหม่ของเรานะครับกระต่าย แต่ก็ไม่น่าใช่กระต่ายอะทุกคนดูครับมันไม่เหมือนกระต่ายเลยแบบนี้โอเคเรามา หาอะไรให้ต้นถั่วเราดีกว่านะผมเก็บบลูเบอรี่ไปแล้วใช่ไหม อ๋อใช่ใช่ใช่แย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 ่ไปกันเลย ผมจะไปตรง warp ไปตรงเกียร์ได้ตรงไหนเนาะ warp ไม่ได้นะครับนี่คือความหิวของสัตว์เลี้ยงผมนะครับผมก็ได้ให้อาหารมันเป็นที่เรียบร้อย กว่าจะหาได้ว่ามันกินอะไรนะครับก็มากินได้ทุกอย่างเลยครับผมจะ ลองเอาบลูเบอรี่ให้มันนะครับมันจะกินหรือเปล่าสตรอเบอรี่นะครับ งั้นลองให้อาหารเจ้าถั่วนี่ดูนะสตรอเบอรี่แข็งอ๋อมันต้องพืชดอกไม้นะครับเขาบอกอยู่นี่ว่าพืชดอกไม้นี่ไงดอกไม้สกุลดอกไม้นี่ดอกพวกทิวลิปส้มนี่เองโอเคสุดยอดนะครับไป มาดูกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงว่าไหม คือเราต้องเอาดอกไม้ให้มันมันจะกินดอกไม้โอ้โหผมไม่อยากให้เลยแต่ทิวลิปส้มมันราคาถูกครับของหาง่ายด้วย เอาไปฉันให้ดอกไม้นี่นะ อ๋อนี่ไงมันโตแล้วแต่ว่าเราก็คงต้อง ไม่ได้โกหกกันใช่ไหมฮัลโหลโอ้โหขึ้นทีละสอง ขึ้นทีละสองทุกคนครับเราต้องใส่ทั้งหมด <laughs> ทุกคนต้องไม่คาดคิดแน่ๆครับ450ดอกนะครับเราต้องเก็บดอกเจ้าทิวลิปพวกนี้ไปทั้งหมด450ดอกเพื่ออะไร เราวัดไปขายกันดีกว่านะครับ แน่นอนว่า อ๋อนี่ไงทิวลิปส้มฉันอยากจะขายช่องเก็บของของฉันอะ ได้เงินเท่าไหร่เอ่ยผมต้องซื้อทิวลิปส้มมาซะแล้ว มันไม่ขึ้นจำนวนเงินอะผมมองไม่เห็น โอเคนะครับซึ่งเราก็ต้องซื้อทิวลิปส้ม 450 กว่าดอกนะครับมันไม่ใช่เล่นๆเลยนะกว่าจะครบถั่วกว่าถั่วจะโตเนี่ย450 ดอกอะนึกดู มันจะขนาดไหนครับเนี่ยเห็นแล้วท้อเลยบอกตรงๆนี่ไงพืชผลที่เรามีก็คือมีแต่พวกที่ผมไลฟ์ไปแหละไม่ว่าจะเป็นแก้วมังกรยักษ์นะนี่ไง dragon fruit size 46 กิโล มานะครับเรามาปลูกทิวลิปส้มกัน ต้องเก็บปลูกดอกไม้ต้องเก็บให้มันกินอีกนะ แล้วคือมันโตไวก็ไม่มีปัญหาครับทิวลิปส้มไม่ได้ราคาแพงอ๋อใช่ครับใช่ครับ ผมได้ซื้อแก้วมังกรอีกต้นมาปลูกด้วยนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็น่าจะมีเมล็ดแอปเปิลอยู่ในกระเป๋าใช่ไหม ฮัลโหล ใช่ครับข้าวโพดสีแอปเปิลเลยอ่ะผมปลูกแอปเปิลตรงแอปเปิลเลยแล้วกัน ใช่ไม่ฉันต้องการดอกไม้อ่ะปลูกข้าวโพดเพิ่มแล้วกันนะครับข้าวโพดเรามีค่อนข้างน้อยเลย มันก็ไม่น้อยหรอกครับข้าวโพดระดับ rare เองของหายาก โอเคครับเราก็ได้แล้วเรามาเก็บทิวลิปกันเลยเราต้องเอาทิวลิปไปให้กับโอ้ยเมล็ดทิวลิปสุดยอดไปเลยนะครับสุดยอดมากเลยโอ้ นี่ครับทิวลิปปักปลูกคืนนะพอปลูกคืนโอเคแล้วก็ไปที่เดิมครับ เรามีเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้แต่ว่า ทิวลิปที เอา มันต้องไปซักคำว่า tomato ไหนครับว่าทิวลิปเหรอครับอ๋อที นี่ครับทิวลิปเจอแล้วนี่ไง ทิวลิปมา แล้วเราให้ตรงไหนได้อีก จงเอาพืชของฉันไปให้ เอ้ยเราต้องถือด้วยเหรอ อ๋อ จงนำพืชของเรายิ่งมันใหญ่มันก็ยิ่งได้เยอะนะครับเอาทิวลิป นี่ไงมันเอาไปหมดแล้วไม่น่าหรอกมันโตเยอะนะครับโอ้โหยังเหลืออีกเยอะเลยหนทางจะอีกยาวไกลนะครับเนี่ยกว่าจะเอาอาหารให้เจ้าต้นถั่วเนี่ย ได้สัตว์เลี้ยงใหม่ไม่พอยังได้ต้นถั่วนะครับมันช่าง สุดยอดจริงๆนะครับเนี่ย นี่ไงกระต่ายเราได้กระต่ายอะไรนะ บาเกลบันนี่หรือเปล่านี่ไงชื่อไม่ธรรมดานี่ครับเราได้กระต่ายตัวนี้กับอีเวนต์ใหม่ให้อาหารต้นถั่วนะครับสุดยอดไปเลย โอ้โหอยากไปที่สวนต่อนะครับดูซิว่าเราจะ เก็บดอกไม้มาได้มากเท่าไหร่นะคือเรากดให้หมดได้เลยนะ คือแบบผมเก็บจนโล่งเตียนแล้วนะนี่จนไม่มีดอกไม้เหลือยังเหลือนะครับเราก็เก็บให้หมดไปเลย เราต้องให้ดอกไม้เท่าไหร่เนาะมันจะได้ไปในคลิปนี้ไหมก็ไม่น่าได้หรอกครับมันเยอะขนาดนี้ โอเคมาเลย เมื่อไหร่ shop จะ reset ผมก็มีอาจจะตรัสรู้ได้นะครับณเวลานี้เราต้องเดินไปแล้วก็มอบอาหารให้มันอีกแล้วเอาฉันขอให้นะ เอาไปให้ดอกไม้ทั้งหมดที่ฉันมี69นะครับเราได้69ตอนนี้ได้แล้ว100แต่ดอกไม้มันจะมาให้ทุกเวลาจริงหรือเปล่าจริงไหมล่ะครับ ไปที่เมล็ดนะมีขายอยู่ไหมลุง วิตาพุทธรอ shop reset นะครับรอร้านค้า reset เราจะกลับไปทีตอนที่ร้านค้า reset เสร็จนะครับผมดังนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip นะครับผม skip ครับ เหมือนเขาจะไม่อยากให้ทิวลิปแล้วนะครับ แต่ว่าได้ข้าวโพดมาก็ไม่ได้แย่นะ daffodil ก็น่าลองนะครับ แต่ไม่มีเจ้าต้นนี้มาเลย แต่ว่าเราได้เมล็ดข้าวโพด ไม่ข้าวโพดเมื่อไหร่เราได้ข้าวโพดมาแล้ว เราได้มะพร้าวแล้วสิครับโอ้มาดูกันนะครับเมล็ดมาดูกัน coconut ของเรานะครับ เอ้ coconut C O C O อ๋อมันยังไม่ขึ้นนะครับ coconut เอา coconut ไป นี่ coconut อ๋ออยู่นี่ครับ coconut เอาเราได้ต้นมะพร้าวแล้วนะครับปลูกตรงไหนดีเนาะอ๋อตรงนี้ละกันนะตรงใกล้ๆแก้วมังกือแก้วมังกรนะครับ ไม่ใช่มังกือ แล้วเราก็รอมันโตผ่านไป1 วินาที ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็แง่แล้วสิมันจะโตภายใน1 วิได้ไง เราต้องใช้บัวรดน้ำเอาเท่าไหร่แล้วเนี่ย 0%นะครับ โตไวๆซะ โตไวๆซะ โตไวๆฮัลโหลมันจะโตช้านะครับ รอนานเป็นชาติแบบนี้ฉันไม่คาดหวังเลยนะครับ มันคงรอนานเป็นชาตินี่คือไข่สัตว์นะครับ คือเขาไม่มีอะไรให้เรามากกว่านี้แล้วใช่ไหมครับ ทุกคนมันแปลกๆนะครับ เนี่ย นี่ golden ไก่ไก่ทองคำอะไร daily quest อ๋อ นี่ไงเขาบอก quest เราหมดแล้ว สุดยอดเป็นเลย เราต้องปลูกแครอททั้งหมด100เมล็ด ปลูก pumpkin ถามจริงเถอะอ๋อเราไปเก็บแก้วมังกรทำ quest ดีกว่าครับ garden ไปที่ garden นะครับ แล้วก็ไปเก็บ dragon fruit กันนะครับ นี่คือ dragon fruit แช่แข็งของเรา ผมไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่นะ เพราะว่าหิมะตกมานะครับ ช่วงหนึ่งที่ผมเข้ามาเล่น โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่จุดขาย ผมดูก่อนซิว่ามี dragon fruit แข็งไหมแก้วมังกรแข็งเหรอ มีแต่ไซส์10กิโลน่ะ นี่ครับวู frozen dragon fruit เก็บไว้ดีไหมครับเนี่ย สวยงามนะ เก็บไว้เลยแล้วกัน โอเคครับ กลายเป็นไอเทมโปรดเราไปแล้วมีแต่ dragon fruit น่าแต่ dragon fruit ไซส์10กิโลเขาให้ราคาเท่าไหร่ล่ะเนี่ย ถ้าอยากจะขายอันนี้เหรอลุงได้ได้เอาไปเลย4,000ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ อย่าพูดมันไม่คุ้มสิ นี่ไซส์14กิโล เพราะมันเก็บเกี่ยวได้ตลอดนะครับ แก้วมังกรมันไม่ตายไง ขายนี่ได้ไหมโอ้6,000ไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าใช้ได้ราคาใช้ได้ แล้ว13กิโลล่ะ ถ้าขายอันที่มีน้ำแข็งน่าจะแพงนะครับเนี่ย13กิโลนะครับ ก็น่าจะได้6,000เท่ากัน งั้นผมขายหมดเลยแล้วกันนะ เพราะว่าอันอื่นไม่ได้มีประโยชน์กับผมขนาดนั้น นี่คือของแช่แข็งนะครับ ผมมีบลูเบอร์รี่แช่แข็ง มีสตรอเบอรี่แช่แข็ง มีมะเขือเทศแช่แข็ง แล้วก็แอปเปิลแช่แข็ง ข้าวโพดแช่แข็งก็มีครับ แต่ผมไม่คิดจะขายนะ ขอเก็บแล้วกันนะ เก็บแอปเปิลธรรมดาก็พอ เก็บมาขายนะครับ เพื่อเอาเงินเล็กๆน้อยๆมาซื้อของต่อยอดต่อ นั่นเองแค่นี้เลยครับเหตุผล มันก็ไม่ใช่แค่นี้หรอก มันออกจะยิ่งใหญ่นะ ถ้าเรามาต่อยอด มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่านั่นเองครับ โอเค เราได้แอปเปิลมาเท่าไหร่เอ่ย มานับกันอีกครับว่าแอปเปิลมีกี่ลูก APPLE นี่ไงแอปเปิล 1 2 3 4 5 6เราได้6ลูกนะครับเพราะอันที่มีหัวใจคือเราไม่ขาย งั้นเราขายหมดเลยนะครับดูซิว่าได้เงินเท่าไหร่เอ่ย 4,000 นี่หรองกจังอะลุงไปดูที่ร้านขายเครื่องมือดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างโอ้โหนี่อะไร ช่างมาแล้วกันไปดูที่ไกด์ดีกว่าไกด์เราอยู่ใน item พิเศษเนี่ย โอ้โหมันไม่โตนะครับเราต้องทำใจ ทำได้แค่ทำใจนะครับ guidebook อยู่ไหนเนี่ย ผมทำหายไปไหนแล้วเนี่ย จะบอกนะว่ามันขายได้ ไม่เอาไม่เอาสิไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ๋อนี่ไงการ์ด garden guide ปลูกแครอท ถ้าทำเสร็จ3 quest นะครับเขาจะให้แบบ เมล็ดมีค่ากับเรานะครับซึ่งเราน่าจะต้องทำ quest แล้วผมซื้อแครอทได้แล้วกันนะ มันก็มีแค่8เมล็ดนะครับเรารอ shop reset ดีกว่า skip ครับ โอเคนะครับเราได้ทิวลิปมาทั้งหมด19เมล็ดนะครับซึ่งค่อนข้างมีค่าเลยนะ เพราะผมก็มีเมล็ดในตัวอยู่แล้วแต่ถามว่าอันอื่นก็โอ้ยเราได้ไม้ไผ่มาเพิ่มสวยงามครับไม้ไผ่ <laughs> ปลูกไม้ไผ่ยาวๆนะครับไม่ต้องห่วงเลยอุ้ย เมล็ดเห็ดว้าว เอ้ยเราจนได้เลยนะเนี่ยอันละ150,000เลยเหรอ เอาซื้ออีกสักอันพอแล้วพอแล้วพอแล้วล่ะครับเราได้เห็ด ทุกคนดูเมล็ดเห็ดนะครับ mushroom seed 12เมล็ดโอ้ไม่เขาปลูกเห็ดกันงี้เลยเหรอไม่เป็นไรลองปลูกดูแล้วกันนะเผื่อมันขายได้ คือแบบนานๆที่จะมีของดี reset มาแบบนี้นะครับคือแบบโชคดีมากเลยต้องมาปลูกเห็ดเนี่ย คือได้ทั้งสัตว์เลี้ยงได้ทั้งปลูกเห็ดนะครับ เห็ดราคา150,000คุ้มมากเลยแต่ขายอาจจะได้ไม่เท่าไหร่นะครับ เห็ดโตไวไหมก็ไม่ไวนะครับก็ ทุกๆวิก็ไม่ได้แย่นะ ไปฝังตรงนี้เลยแล้วกันเอาปลูกไม่ได้นะครับเพราะมันน่าจะต้นใหญ่ ฮัลโหล ตรงนี้แหละก็ไม่ได้เหมือนกันครับ ไอ้เห็ดจ๋าเราไม่ปลูกไม่ได้หรือว่ามันต้นใหญ่ไปสเตโกซอรัสกินเห็ดไหม ไม่กินนะครับตรงนี้ก็ โอเคปลูกได้แล้ว สรุปแค่นี้นะครับเราปลูกทิวลิปส้มตรงนี้มันมีเห็ดแล้วเราก็ปลูกใต้ต้นแก้วมังกรก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะเหมือนกัน แค่นี้นะครับโอ้โห โตไวแล้วก็เอาไปให้ก่อนปิดคลิปเถอะครับ นี่ไงข้าวโพดใช้1 กิโลก็เอาไปขายเหมือนกันแต่มันขาดทุนครับปลูกข้าวโพดเนี่ยขาดทุนมากเลย มันราคาถูกถูกผมก็ไม่รู้ทำไมอะเนาะ ไป teleport ไปตรงโน้นเลยครับอุ้ยเกิดอะไรขึ้นพายุหิมะมาอีกแล้วเหรอ อ๋อฝนตกนะครับคือว่าผมมีไม้ไผ่15เมล็ดเลยนะเราไม่ค่อยเอามาปลูกกันนะครับเดี๋ยวตัดอันเก่าขายก่อน โอ้มาเลยมาเลยฉันขอให้ พืชทั้งหมดเลยเอาไปเลยฟึ้งใน147นะครับแย่จัง กว่าจะเต็มหมดแล้วก็เก็บไม้ไผ่ขายกันครับ โอเค เก็บบลูเบอร์รี่มาด้วยเลยละกัน เก็บให้หมดครับ ไม้ไผ่เนี่ยอย่าปล่อยให้เหลือสักต้น เพราะว่าเรามีเพิ่มมาอีก 15 เมล็ด แล้วเราต้องหาเงินคืนนะครับ คือต้องพยายามหาเงินคืน เพราะเงินค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ ดู เราเหลือ 22 ล้านเนี่ย <laughs> ถ้าไม่มีใครช่วยมันก็จะลำบากเลยครับ ไปที่ร้านขายนะครับ แล้วเราก็ขายให้หมดกัน ฉันขอขายช่องเก็บของของฉันน่ะ เอาไปเลย 190,000 นะครับ แล้วเราก็ได้ของที่แสนจะคุ้มค่าคุ้มราคา ทุกคนครับ ผมควรจะซื้อไปสัก 2 เมล็ดนะ โอเค มันก็จะเหลือในสต็อก 10 แล้วมันก็จะรีเซ็ต โอเคครับ แค่นี้ก็คุ้มแล้วล่ะครับ คุ้มแล้ว เท่านี้คุ้มแล้วล่ะ นอนหลับแน่ๆครับ ได้ของดีขนาดนี้ จริงไหมล่ะครับ เออ ใครจะไม่ดีใจเล่า ได้ของดี ได้เห็ดมาเลยนะครับเนี่ย ระดับเห็ด ไม่รู้จะได้ราคาเท่าไหร่นะ ปกติเห็ดเขาไม่ปลูกกันแบบนี้หรอกครับ โอ้ มันโตไปงี้เลยเหรอเห็ด สุดยอดไปเลยนะครับ อ้าว ผมขอปลูกข้าวโพดก่อนเลย corn seed ตรงไหนว่างปลูกไหม ปลูกก็โอเคครับ ต้องปลูกแบบนี้แหละ ฮัลโหล โอเค mushroom ปลูก mushroom นะครับ ปลูกก็ปลูกได้นี่ ทำไมจะปลูกไม่ได้ สงสัยอาจจะไม่โดนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลก์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหน map ไหน หรือว่าแบบไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม เย้ วันนี้ได้ของดีสุดยอดเลยครับ เย้